สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูขนมที่อร่อยที่สุดของภาคใต้เลย นี่คือขนม อนุมานคลุกวุนเขาเรียกนะเขาเรียกอย่างนั้นแต่บ้านฉันเรียกว่า ขนมโคครับขนมโคไม่ใช่ขนมวัวนะขนมโคเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลยเป็นลูก ตอนนี้ก็ทำเป็นหลายสีน่ากินแรงเดี๋ยวเรามา เจาะเลยนะว่าข้างในมันมีอะไร มันเป็นยังไงอ่ะเย็ดไหม โอ้ ข้างในนี่มันเป็นอย่างนี้มันเหนียวแล้วไว้ใจมือก็มันตกลูกแล้ว นี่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  ข้างในข้างในมันมีมะพร้าวมะพร้าวคั่ว มะพร้าวคั่วเลย มันโรยแต่นี่มันโรยไก่นี่เลยโอ้ยเย็ดแมมเนี่ยโอ้ย มันเบลอสิ ยิบก็ได้ เออนี่นี่นี่ข้างในมันเป็นอย่างนี้แหละนี่นี่นี่ เป็นมะพร้าวมะพร้าวก็เอาไปผัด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  แล้วใส่น้ำตาลนี่แล้วก็ใส่เนี่ย ตำแป้งแป้งนวดแป้งแล้วก็ใส่ข้างในแล้วก็ปั้นกลมๆนะแล้วก็ไป ลวกในน้ำร้อนนะพอมันลอยปุ๊บแล้วก็มา เอามะพร้าวขูดมาเนี่ยมาคลุกๆก็เรียกว่าโคขนมโคโคกันเลยโคกันระหว่างแป้งแล้วก็มะพร้าว โคความม้วนกันเลย เดี๋ยวกินให้ดูมันโรยเนี่ย
โอ้ปอนมากินอ๋อ
อืม ทำอร่อย ร่อยแรงร่อยแรงอืม อืม อืม อร่อย อืม เพื่อนนั่งเล่เนาะเรารีวิวสงสัยร่อยจริงเนาะทำกินกันลาวเนาะ ร่อยไหม
ร้อย
ร่อยร่อยร่อย ลองไปหาซื้อกันนะ ขนมโคอร่อยอร่อย นะอาหารปากใต้ ไม่ต้องไปถึงปากใต้กรุงเทพก็มีมีทุกที่แหละ อืม ร่อยจริง ใครเคยกินแล้วคอมเมนต์ข้างล่างนะบอกกันว่าอร่อยจริงไหม